รถคันนี้เป็นเกียร์ reverse
นั่งด้วยกันได้ครับ
โอเคนะครับผมตอนนี้จะ ทดสอบนะครับ อัตรากำลังรถของน้องแม็กนิดนึงนะฮะก็คือดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ คงจะ ไม่เอาอะไรขนาดนั้นคงจะไม่พายกล้อแน่นอนนะครับโอเคนะครับ กูมันสูงใช้ได้นะเนี่ย
สูงครับสูงมากเปลี่ยนยาง
มีโหมด C โหมด D นะครับ เราจะลองที่โหมด B นะฮะการเปลี่ยนโหมดทุกครั้งเราต้องจอดรถนะครับโอเค สตาร์ท โอเคนะครับ เสียงโคตรเล้านะฮะท่อใบนี้นะครับผม N-Race รถคันนี้เป็นเกียร์ reverse
ใช่ เกียร์ reverse ครับ
อธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็คือเกียร์ reverse ก็คือสลับกันทุกด้านเลยเขาเรียกว่าอะไรสลับกันทุกอย่างเลยปกติ
คือมันจะมีการตกเกียร์หนึ่งยังไงตกเกียร์หนึ่งเป็นยังไง
เกียร์หนึ่งคืองัดขึ้น
งัดขึ้น
เกียร์สองตืดตืดลงเลย
อ๋อเหรอครับอันนี้มี quick shifter เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตืดลงเรียบร้อยเลยครับ
โอเคนะ
เพราะว่าเอาไว้ขี่ในสนามเผื่อ
เกือบ โอเคก็คือเกียร์หนึ่งงัดขึ้นนอกนั้นตบลงอย่างเดียว
ไว้ให้ ใช่ครับ
เกียร์หนึ่งนะครับผมเมื่อกี้กระดกขึ้นนะ ลองดูคลัตช์ก่อนนะครับจังหวะคลัตช์ว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะครับผม นี่ก็คือขี่ในโหมด B นะฮะ แรงได้นะครับผม แรงมากแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองโหมด A ของน้องนิดนึงนะฮะ สับสนเรื่องเกียร์นิดนึงแต่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโหมด A นะครับ แต่คงไม่ยกนะฮะ นี่โหมด A ก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ โอเคตอนนี้อยู่โหมด A นะครับผม เราไปดูกัน เห็นไหมฮะสับมาเป็นเกียร์2เพราะมันเกียร์ reverse นะครับ ไป สับสนเกียร์พอประมาณนะครับผม เกียร์ reverse นะครับ เผลอสับถูกสับผิดไปเลยนะเมื่อกี้นะฮะ โอเค โอ้ สับผิดสับถูกเลยเมื่อกี้นะ <laughs> โคตรนะ สุดยอดนะ <laughs> แต่ว่างงเรื่องเกียร์นิดนึงแต่ก็โอเคนะครับ
ใช่ใช่
โอ้ยแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมานะครับตอนแรกลองโหมด B คราวนี้ลองโหมด A นะครับมันต่างกันพอสมควรนะแต่ไม่ได้ลองโหมดที่ช้าที่สุดนะครับแต่คงยังไงก็แรงนะครับผม สุดยอดมาก R1 นะครับ เรื่องแรงไม่มีใครมีข้อสงสัยแล้วสำหรับ R1 นะ ได้ลองเองเมื่อกี้จริงๆก็เคยขี่ R1 มาก่อน แรงแต่ว่าตัวนี้มันชัดเจนว่ามันแรงเยอะขึ้นนะครับเพราะตอนนั้นลองขี่ตัวเก่านะครับผม เมื่อกี้ซัดขึ้น180แป๊บเดียวอ้าว
แป๊บเดียว
ไม่ใช่รถเรานี่หว่า
มันแป๊บเดียวขึ้นแบบเกือบ200แป๊บเดียว
แป๊บเดียว ก็จริงๆก็ ฝากไว้เรื่องหนึ่งก็คือเอาจริงๆก็คือไม่ควรจะขับรถคนอื่นนะ แต่ว่า <laughs> เราก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วผมก็เคยขับ R1 ด้วยแล้วก็พอจะรู้ feel ว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าไม่บอกก่อนหน้านี้เนี่ยก็เกือบพลาดเพราะว่า เรื่องของเกียร์นะครับเกียร์มันเป็นเกียร์ reverse ซึ่ง ไม่เข้าใจนะฮะไม่คุยกันตอนแรกนี่สับผิดสับถูกนะครับเอาแต่จริงๆผมก็สับผิดสับถูกเหมือนกันนะเมื่อกี้นะงงกับระบบเกียร์นะครับเพราะว่าเราเคยชินกับเกียร์ระบบเดิมนะฮะ
ให้รีวิวใหม่
โอเคนะเดี๋ยวรอของแต่ง
ใส่เรื่อยๆอยู่
ว่าน้องแม็กเขาจะจัดการอะไรไปบ้างนะครับแค่นี้จริงๆมันก็ ดูโอเคแล้วแต่ว่าถ้าอยากจะเต็มจากจะสุดกว่านี้มันต้องมีของเพิ่มเติมแน่นอนนะฮะ
อะไรคือความรัก
มุงมิงมุงมิงนั่นแหละประมาณว่านี่คือรถแห่งความรักนะ
นั่งมาบอร์ดเดียวกัน
อ่าฮะ
โอ้
นั่งด้วยกันได้ครับ
อ๋อเบาะอันนี้มันนั่งด้วยกันได้นะถ้าสำหรับคู่รักนะไม่ก็คือโอเคนะครับ
แล้วแต่ไซส์
โอ้โหมันเข้าไปได้สองคนนะ
แต่ไซส์ผู้หญิงด้วยนะ
เดี๋ยวตอนมาเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ครับตอนมามีตูด
โอ้เพราะว่าใส่ตูดมดมาผมก็ลืมสังเกตนะ นั่งมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ถ้านั่งทางย ยาวต้องนั่งอย่างนี้ไม่งั้นมันไม่รู้อะ
แล้วขาปวดไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่
ขาไม่ปวดใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติ
อ๋อเหรอครับเพราะว่า ผมเคยนั่ง MT-09 สำหรับคนซ้อนนะมันก็สูงขึ้นมาอย่างนี้แหละแล้วก็มันจะนั่งไม่สะดวกเท่าไหร่แต่นี่นั่งโอเคอยู่นะ
น่าจะแล้วแต่ไซส์คน
โอเคนะครับก็ประมาณว่ารีวิวคนซ้อนนะโอเคนะครับผมก็คือ นั่งด้วยกันนะผมลืมสังเกตนะครับนั่งด้วยกันนะไม่ใช่นั่งตรงตูดมดนี่นะมันนั่งไม่ได้อยู่แล้วนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับรถดูๆของคู่รักดูนี่ก็คือนั่งสูงเป็นอย่างนี้นะ โอเคนั่งปกติของพวกเราเลยไม่มีปัญหานั่งปกติก็จะลงมาระดับหนึ่งนะครับโอ้น้องหมิวติดยังไงหรือมันเป็นที่คุณภาพสติ๊กเกอร์แน่นอนนะ
เฮ้ย
ไปแล้ว แบบโคตรเท่
Watching it end again and again. I feel it in waves you follow me, drifting to places I should leave. So close to the edge of something so perfect. We were too scared to take the leap. I'm missing the way we used to be. Let me go. Left me in this mess, I'm falling. Never know. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Couldn't get any closer. Try to forget all that we had. I'm rolling like water in the sea. The memories.